และนี่ก็คือเวลาที่แม่ของคุณโทรเข้ามาขณะที่อยู่กับเพื่อน มันก็อย่างงู้นอย่างนี้แหละโถยเฮ้ยแม่โทรมาไงแม่ แรงอีกแรงอีก สวัสดีครับหน้าร้อนตอนนี้ผมกำลังใส่หมวกกับปลาแล้วก็จะไปงานปาร์ตี้ โอ้ยน่ารักจุงเบยโอ้ยสุดยอดน่ารักน่ารักโอ้ยทนไม่ไหวขอหยิกหน่อย
คือ
<laughs> ชิบหายแล้วแม่11 missed call กูตายแน่ๆและนี่ก็คือวิธีการตื่นแบบเซ็กซี่ เอ๊ะ ชะชะเฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำซีเรียลขั้นแรกต้องมีนม ไม่นี่มันอะไรกันเนี่ยนมหมด
เอาละเริ่ม beatbox ได้ โอเคไอสัตว์น้ำลายเต็มหน้ากูเลยเนี่ย
จะจีบผู้ชายอย่างง่ายง่ายว่าไงหนุ่มๆ
อีกเลยควายเอ้ยหมูว่าอย่างนั้นเนอะ
ติดต่อพวกเราได้ที่7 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 และนี่ก็คือเวลาคุณไปซื้อของแล้วถูกสั่งให้เอาไปเก็บที่เดิม
นี่ใส่แม่งเลย
เอาไปเก็บ
เก็บเก็บ
จะเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วโอ้ย มึงหลบไปเหรียญโอ้โห1 บาทกูก็เก็บและนี่คือวิธีการเนียนเมื่อคุณหน้าแตกเฮ้ยไงว่าไง
ว่าไงเพื่อน
เฮ้ยหน้าแตก
ไม่ได้พบกันนานเลย
เฮ้ยเนียนเนียนเนียนเต้นเนียนเต้นมาจิบมาชิบและนี่ก็คือวิธีการเนียนเมื่อคุณล้มโอเคถ้าหากคุณล้มนะครับให้ทำตามผมเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยโอ้ยล้มเฮ้ยฟิตร่างกายฟิตร่างกาย โอ้โหดูนั่นสิโอ้ยมึงหลบไปไก่ใครก็ชอบ ใครเปิดเพลงบ้าอะไรเนี่ยปิดเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย
Baby, lock them door and turn the lights down low.
โอ้ยทำมั่งดีกว่าเฮ้ยชิบ กูเศร้า มึงดูทิชชู่ ให้เพื่อนขอกินไอติมหน่อยเด้ก็ได้แต่แค่ช้อนเดียวนะ
ขอเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อย
อย่างพ่อเนี่ยนะแก่ก็แก่จะเดี๋ยว
กูไปละ
อากาศสดใสจุงเบยกลับเข้าบ้าน โอ้ยให้ตายสิ นี่เห็นไหมฉันยุ่งอยู่อะ และนี่คือการหัวเราะโดยที่ไม่ต้องยิ้ม คริสตินตื่นได้แล้วนี่เช้าแล้วไปโรงเรียน ตื่นไม่ตื่นใช่ไหมมึงไม่ตื่นใช่ไหม และนี่คือวิธีการเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำ ใช้ได้ไหม ไม่ อย่าทำสบู่ตกในห้องน้ำ จุ๊บ อุ๊ยสบู่ตกเก็บแป๊บ เฮ้ยเพื่อนนี่สายแล้ว
เฮียแล้วไง
เอาเสื้อไป
เฮียชิบไป
และนี่คือวิธีการขี้เกียจ
ไอ้สัตว์เฮ้ยซ้ายขวาไม่มีคนเห็นกูเขี่ยเขี่ยปุ๊บ
จะเฮ้ยทำไมมีแต่เพลงลูกทุ่งบ้านนอกแบบนี้เนี่ยมัน
Baby, lock the door and turn the lights down.
เฮ้ยคุยกับคนที่ชอบไงสุดสวย
เฮ้ยจะ
ไงเพื่อน <laughs> คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอหน้าตั้งนานนะโอ้โหยเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะแล้ว
กูเป็นใครไม่รู้ ไปละ
การที่มึงจะเป็นมาเฟียจะต้องทำตัวเข้มเข้าไว้เข้าใจไหม
เอ๊ะเสียงอะไรวะ
และนี่คือวิธีการเต้นวับและทำความสะอาดไปในตัว และนี่คือวิธีการเต้นวับและซักผ้าไปในตัว และนี่คือการวิธีการเต้นวับและตบยุงไปในตัว ให้เพื่อนลองช็อกโกแลต
ไหนไหนเอาโอเค ฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิมอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะ เอ้ยโอ้เห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย เฉ
และนี่คือเวลาที่เขาไม่อยากให้คุณจูบอะนะ
จูบ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยสัตว์เอ้ย มึงจะร้องหาพ่อมึงหรือไงฮะกูจะนอนและนี่คือเวลาที่คุณจะฝึกแรป
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go and then I gotta get it, then I gotta blow in it.
เมื่อแม่คุณเดินเข้ามาขณะที่สั่งให้คุณนอนแล้ว
อ๋อตอนนี้เหรอแอบแม่คุยอ่ะที่จริงแม่อยากให้นอนแล้วแต่แบบ วิธีการขอเบอร์สาว
นี่คุณครับขอเบอร์หน่อยสิครับ โถนะครับให้เบอร์ผมหน่อยขอหน่อย ไม่มีอะไรหรอกนะ
ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะเพื่อน
ว่าไงแบ็ค
ว่าไงคุกโอ้ยไม่เจอกันนานแล้วเป็นไง
ไม่ได้เจอกันโอ้โหไหนบอกจะไม่เปลี่ยนแปลงอะ
เย่